สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับเกม Auto Chess VNG นะครับ เป็น อี พี สอง แล้ว ก็จาก อี พี ที่แล้วเจมีแนะนำเกมไปใช่ไหมครับ ว่าแบบเจเพิ่งมาลองเล่นเกมมันสนุกดีนะ แล้วก็ไม่ได้เล่นยากอย่างที่คิด แล้วจากนั้นก็คือติดระดับหนึ่งเลยครับ ก็คือแบบเล่นทุกวันวันละตาสองตาอะไรงี้ จนตอนนี้แรงขึ้นมาถึงโคนหกแล้วครับ ว่าเดี๋ยวเผลอๆเล่นไปเรื่อยๆเนี่ยอาจจะได้ใกล้ๆ Queen ก่อนจบซีซั่นนะครับเนี่ย โอเค แต่เดี๋ยวมาเข้าเรื่องของเราวันนี้ก่อนดีกว่า วันนี้จะมาแนะนำตัวระบบ Battle Pass นะครับซึ่งตอนแรกเจ๊ก็แอบงงเหมือนกัน เพราะว่ามันมีหลายระดับด้วย หลายขั้นด้วย แล้วก็ไอเทมบางตัวเนี่ยไม่แน่ใจว่าใช้ทำอะไร แต่พอไปไล่ดูไปดูมาเออ มันก็แบบเจ๋งดีนะ เหมือนแบบเป็นแพ็คแฟชั่นคุ้มๆเนี่ยครับ ราคาไม่แพงด้วย แล้วเหมือนแบบยิ่งเราเล่นเยอะ เราก็จะได้ของมามากขึ้น แต่นี้ต้องบอกก่อนว่ามันเป็นแบบของสวยงาม แต่งตัวไม่ได้ทำให้ตัวละครของเราเก่งขึ้นนะครับ ดังนั้นใครเห็นแล้วแบบยังไม่โดน ยังไม่อยากซื้อเนี่ย ก็ไม่ต้องซีเรียสครับ ผ่านไปก่อนก็ได้ แต่ว่าตัว Battle Pass เองมันก็จะอิงตามแบบซีซั่นในเกมด้วยนะครับก็คือเดี๋ยวพอซีซั่นใหม่มาของใน Battle Pass ก็จะเปลี่ยนใหม่เป็นเซตใหม่แล้วก็คอยมาเช็คเรื่อยๆก็ได้ครับ หรือว่าถ้าเกิดใครพอจะถูกใจบ้างจริงๆส่วนตัวก็อยากจะแนะนำให้จัดเลยนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวพอหมดซีซั่นไปมันจะกลายเป็นเหมือนแบบ Limited Edition ด้วย แล้วแบบเดี๋ยวจะมาเสียดายทีหลังอะไรเงี้ยครับ โอเคก็เกริ่นมาไซยืดยาวเลยเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมทีละจุดกันดีกว่านะครับ ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มกันจาก Battle Pass คืออะไรก่อนเลยละกันนะครับจริงๆมันก็จะเป็นตามที่เจบอกไปแหละครับเหมือนแบบเป็นแฟชั่นเป็นแต่งตัวละครในแบบราคาคุ้มๆแต่ว่าจริงๆแล้วก็มีรายละเอียดมากกว่านั้นนิดนึงครับก็เราอยู่ในหน้าปกติใช่ไหมครับเราคลิกด้านขวาขึ้นมาเลยเมนูนี้นะครับ Battle Pass มันก็จะพาเรามาที่หน้านี้ครับซึ่งอย่างแรกที่เราน่าจะสังเกตเห็นกันก็จะเป็นบริเวณฝั่งซ้ายใช่ไหมครับที่เป็นตาสัญลักษณ์รูปม้ามีสีฟ้ากับสีแดงนะครับก็ตัวสีฟ้าจริงๆก็เหมือนกับตัว Battle Pass เลยครับแต่ว่านี้เป็นแจกฟรีนะครับแล้วก็สีแดงด้านล่างเนี่ยต้องซื้อด้วยโดนัทมาโดยที่ถ้าเกิดเราสังเกตจากในตารางเนี่ยจะมีของรางวัลเพียบเลยใช่ไหมครับไม่ว่าจะเป็นแบบรูปอวตารนะครับหรือวันนี้ที่เป็นกล่องสุ่มแฟชั่นอ่าเรากดดูตรงนี้ได้นะครับ อ่านี่จะมีแฟชั่นของ God บ้างของตัว Wizard บ้างของตัวซุดบ้าง หรือว่าอย่างอีกกล่องหนึ่งนะครับ อ่านี่นะจะเป็น Demon เพราะว่าตามธีมเขาใช่ไหมครับ Divinity สู้กับ Demon ของซีซั่นนี้ นี่นะครับ ก็คือเราจะได้รางวัลที่โชว์อยู่ในหน้าจอเนี่ยแบบทั้งแผงเลยครับเนี่ยเราสามารถเลื่อนไล่ดูได้นะครับ ได้หมดพวกนี้เลยนะ แต่ว่าถ้าเกิดเราดูด้านบนของตารางนิดนึงจะเห็นว่ามีคำว่าระดับด้วยใช่ไหมครับก็คือตัว Battle Pass ที่ว่าเนี่ยต้องเก็บระดับด้วยนะครับหรือว่าเป็นการเก็บเลเวลสมมุติเราเก็บได้เลเวลห้านะครับก็จะได้ของรางวัลอันนี้ไปใช่ไหมครับเนี่ยหนึ่ง สอง สาม สี่แล้วถ้าเกิดสมมติซื้อตัว Battle Pass ด้วยก็จะได้แผงด้านล่างเพิ่มเติมขึ้นมาโดยที่การเก็บเลเวลนะครับเราสามารถสังเกตจากด้านบนได้เลยอย่างนี้ของเจนะครับยี่สิบเอ็ดระดับก็คือถึงเลเวลยี่สิบเอ็ดแล้วแล้วก็ อี พี ตอนนี้นะครับเป็นห้าร้อยเต็ม หนึ่งพัน ก็คือสมมติเก็บครบพันหนึ่งนะครับก็ขึ้นไประดับยี่สิบสองแต่ว่าก็ตามที่บอกไปว่าตัว Battle Pass เนี่ยมันจะเป็นซีซั่นด้วยนะครับเราสามารถเช็คเวลาได้จากตรงด้านบนเหมือนกันก็เนี่ยครับเดือนสี่วันที่ยี่สิบหกใช่ไหมครับถึงเดือนหกวันที่ยี่สิบเอ็ดคือเราก็มีเวลาเก็บเลเวลตัว Battle Pass เนี่ยตามที่มันกำหนดในแต่ละซีซั่นครับดังนั้นสมมุติแบบใครขยันเล่นนะครับก็จะยิ่งได้ตัวรางวัลเยอะขึ้นตามไปด้วย หรือว่าจริงๆสำหรับใครที่ไม่ค่อยมีเวลาเล่นเยอะนะครับก็ไม่ต้องกังวลไปก็ได้รางวัลเยอะเหมือนกันเพราะว่ามันจะมีอย่างไอเทมที่เจโชว์อยู่ในจอตอนนี้เนี่ยครับก็คือจะเป็นตัวบัตรผ่านภารกิจนะครับสมมุติแบบมี quest ยากๆเนี่ยเราก็ใช้บัตรตัวนี้ใช้ผ่านไปได้เลยเดี๋ยวนี้จะโชว์รายละเอียดเพิ่มเติมในส่วนถัดไปนะครับ ทีนี้ตัว Battle Pass ที่ว่านะครับก็จะแบ่งออกเป็นสี่ระดับด้วยครับราคาแตกต่างกันไปเหมาะสำหรับใครที่แบบอาจจะไม่ได้อยากได้ของรางวัลทั้งหมดนะครับอยากจะได้แค่บางส่วนจะได้เหมือนแบบประหยัดเงินลงมาเงี้ยครับโดยตัวแรกนะครับอันนี้จะเป็นแบบราคาถูกสุดเลยครับก็จะเป็นหนึ่งร้อยห้าสิบโดนัทโดนัทเนี่ยมันจะต่างกันไปตาม rate การเติมของเราครับส่วนใหญ่อยู่ที่ประมาณสองโดนัทหนึ่งบาทหรือว่า สองจุดห้า โดนัทหนึ่งบาทก็ตีซะว่าเปิด Battle Pass ขั้นแรกเนี่ยไม่ถึงร้อยบาทเลยครับถูกมากเราก็จะได้ของตามที่เขาโชว์นะครับอย่างสองกล่องนี้นะครับก็เป็นกล่องรางวัลที่เจโชว์ไปแล้วใช่ไหมครับที่ได้ skin แฟชั่นตัวละครอ่ะไม่ใช่ตัวละครสิหมายถึงว่าตัวฮีโร่ของเรานะครับที่เล่นในกระดานต่อสู้แล้วก็มีเพิ่มเติมตามที่เขาโชว์ในรูปเลยครับก็จะได้สัญลักษณ์ตัว Battle Pass มาด้วยแล้วก็ได้ของรางวัลนะครับระดับ หนึ่งถึงสิบ อันนี้ก็คือล็อกไว้ที่ระดับสิบนะครับซึ่งสมมุติเราซื้อตัวนี้มาแล้วแล้วแบบเปลี่ยนใจตอนหลังว่าเอ้ยอยากได้ของรางวัลเพิ่มขึ้นนะจริงๆก็เพิ่มราคาได้ครับก็ไม่เสียอะไรเราก็กดไปดูระยะที่สองนะครับอ่าก็จะมีเนี่ยครับจ่ายเพิ่มจ่ายเพิ่มสองร้อยห้าสิบนะครับได้ปลดล็อกถึงสามสิบหรือว่าจ่ายห้าร้อยห้าสิบนะครับก็คือปลดล็อกไปจนถึงสุดเลยมันจะสุดที่ หมื่น เลยนะครับเลเวลตัว Battle Pass ยังไงเราเก็บไม่ถึงอยู่แล้วครับเนี่ยครับ หมื่น ก็คือได้ของรางวัลอิ่มๆไปเลยนะครับไม่มีอั้นเลยทีนี้สมมติใครกะจะเอารางวัลหมดอยู่แล้วนะครับก็ซื้อเป็น tier นี้เลยก็ได้มันก็จะเหมือนกับตะกี้เลยครับแต่ว่าตะกี้เราค่อยๆซื้อทีละขั้นใช่ไหมครับมันก็จะราคาแพงกว่าถ้าเกิดสมมติซื้อครบอันนี้ก็คือแบบเหมาไปเลยครับถูกขึ้นก็จะรวมเป็นหกร้อยแปดสิบโดนัทนะครับถัดมานะครับก็เป็น Battle Pass ขั้นที่สูงขึ้นมาครับอันนี้ของรางวัลยังเท่าตะกี้เลยนะครับแต่ว่ามันจะอำนวยความสะดวกให้เรามากขึ้นก็เนี่ยครับ อี เอ็กซ์ พี นะครับเพิ่มขึ้นเร็วขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เริ่มมานะครับได้เลเวลสามสิบเลยเหมือนแบบสำหรับใครที่ไม่ค่อยมีเวลาเงี้ยครับแล้วก็ขั้นสูงสุดนะครับอันนี้ก็จะบอกว่าเท่มากแล้วก็อำนวยความสะดวกเราได้เยอะมากครับอย่างตัว อี เอ็กซ์ พี นะครับตะกี้มันบวกห้าสิบใช่ไหมครับตอนนี้บวกหนึ่งร้อยแล้วเริ่มมาเลเวลแปดสิบนะครับแล้วก็มีตัวสัญลักษณ์เนี่ยครับเดี๋ยวเจ๊กดอันเก่าให้ดูอันเก่ามันจะเป็นสีเหลืองๆทองๆใช่ไหมครับอันนี้คือแบบเท่เลยครับเป็นสีแดงด้วยของรางวัลก็แบบได้อื้อเลยนะครับทีนี้เดี๋ยวเรามาพูดถึงเรื่องของการเก็บเลเวลตัว Battle Pass กันบ้างบางคนอาจจะกังวลใช่ไหมครับว่าแบบเอ๊ะเดี๋ยวมันจะลำบากเราหรือเปล่าต้องคอยมาเก็บเรื่อยๆใช้เวลาเยอะอะไรงี้หรือเปล่าอยากจะบอกว่าไม่เลยครับเพราะมันจะมีตัวภารกิจต่างๆครับไม่ว่าจะเป็นภารกิจรายสัปดาห์ภารกิจประจำซีซั่นที่แบบคอยช่วยเราเก็บเลเวลอยู่แล้วแบบพอเราดู quest แต่ละอันของมันเนี่ยครับเป็นอะไรที่แบบ common มากเราต้องทำอยู่แล้วเวลาเราเล่นเกมปกติถูกไหมครับเช่นอย่างเนี้ยครับชนะต่อเนื่องห้าครั้งใช้ห้าร้อยเหรียญสะสมไอเทมนะครับสามชิ้นจากเก้าเกมคือแบบเหมือนเราเล่นเกมไปตามปกติเลยครับเราอยากเล่นโหมดไหนก็เล่นเล่นแบบพวกโหมด casual ก็สามารถเก็บตัวนี้ได้เหมือนกันนะครับแล้วพอเล่นไปถึงระดับหนึ่งก็มากดรับแต้มตรงนี้เพิ่มเติมครับเลเวล Battle Pass แล้วก็ขึ้นแล้วอย่างนี้ของเจพวกนี้ก็คือ quest เสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเจกดรับก่อนอ่านี่นะครับเนี่ยครับก็ขึ้นระดับยี่สิบสองแล้วก็กดไปเรื่อยๆนะครับตามจุดแดงอ่าบางอันมันจะมีแบบกดหลายรอบได้ด้วยนะต้องคอยเช็คดีๆนี่นะครับเนี่ยครับขึ้นง่ายมากก็คือเจเล่นปกติเลยครับไม่ได้แบบมาดูว่าจะแบบเก็บ quest พวกนี้นะเป็นพิเศษอะไรอย่างนี้เพราะว่าเป็นอะไรที่แบบเราต้องทำอยู่แล้วทีนี้บางทีเราอาจจะเจอ quest ที่แบบเอ๊ะรู้สึกมันยากนะรู้สึกเราไม่ค่อยได้ทำอะไรเงี้ยเราก็สามารถใช้ตัวบัตรผ่าน quest ได้ครับตัวที่เจโชว์ไปตอนต้นคลิปตะกี้สมมติไอ้นี่นะครับเจก็กดไปเลยครับสำเร็จทันทีมันก็จะถามใช้บัตรตัวนี้ครับตัวบัตรสีฟ้ากดยืนยันนะครับอ่าเนี่ยครับก็เสร็จตัว quest นี้แล้วเนี่ยครับก็ได้แต้มเพิ่มเติมมา แล้วก็ตามที่บอกไปนะครับ อันนี้จะเป็นภารกิจประจำสัปดาห์ใช่ไหมครับ มีภารกิจประจำซีซั่นด้วย กดอีกแท็บหนึ่งขึ้นมานะครับ ก็ได้ อี พี เยอะเลยครับตัวนี้ แต่มันจะเป็นแบบ quest ละรอบอะไรเงี้ยครับ ก็ลองดูครับเก็บไม่ยากเลย อย่างตะกี้เจ๊แค่กดแป๊บเดียวใช่ไหมครับ ยี่สิบสอง มาเป็น ยี่สิบเจ็ด แล้ว แล้วก็จริงๆอยากจะบอกว่ามันจะมีของแถมเพิ่มเติมจากตัว Battle Pass ด้วยนะครับ ก็คือพอเราเลเวลสูงๆไปเนี่ยมันจะแจกตัวนี้มาเยอะมากเลยครับ เป็นป้ายบัตรสีทองเนี่ยครับ ซึ่งสามารถเอามาแลกของในร้านค้าเพิ่มเติมได้ ก็ไม่ว่าจะเป็นตัวบัตรผ่าน quest ตะกี้นะครับ หรือว่ากล่องสุ่ม skin นะครับ อ่านี้ก็ได้เหมือนกัน บัตรเพิ่มตัว อี เอ็กซ์ พี นะครับ บัตรเพิ่มโอกาส drop candy อะไรประมาณนี้ครับ ลองมาดูในร้านค้าเพิ่มเติมได้ โอเคก็ประมาณนี้นะครับสำหรับตัว Battle Pass เกม Auto Chess VNG ยังไงถ้าเกิดใครสนใจจะมาเล่นด้วยกันนะครับ ก็ตัวลิงก์ต่างๆจะทิ้งไว้ให้ด้านล่างคลิปแล้วครับ แล้วก็รายละเอียดตัวละครของเจเนี่ยก็ตามในจอเลยครับ ก็มีเท่านี้แหละครับสำหรับคลิปนี้ถ้าเกิดถูกใจยังไง ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณมากเลยครับผม